สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยคที่กินใจที่สุดประโยคหนึ่ง คือ It was the best moment of my life. It was the best moment of my life. แปลว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันค่ะ ประโยคนี้ใช้แสดงออกถึงความสุขที่เปี่ยมล้น มักใช้เล่าถึงเหตุการณ์สำคัญในอดีตที่สร้างความประทับใจไม่รู้ลืม เช่น วันแต่งงาน ความสำเร็จที่รอคอยมานาน หรือช่วงเวลาล้ำค่ากับคนที่คุณรักค่ะ มาดูคำศัพท์ในประโยคนี้กันค่ะ It was แปลว่า มันคือ หรือมันเป็น ใช้กับเหตุการณ์ในอดีต The best แปลว่า ดีที่สุด Moment แปลว่า ช่วงเวลา หรือชั่วขณะ Of my life แปลว่า ในชีวิตของฉัน ตัวอย่างการใช้ในสถานการณ์จริง ตัวอย่างที่ 1 เล่าเรื่องความทรงจำกับเพื่อน A. How was your wedding day? แปลว่า วันแต่งงานของคุณเป็นยังไงบ้าง B. It was the best moment of my life. Seeing everyone I love there made me so happy. แปลว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลยค่ะ การที่ได้เห็นทุกคนที่รักอยู่ที่นั่น มันทำให้มีความสุขมากจริง ๆ ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ความสำเร็จที่ภาคภูมิใจ A. Congratulations on winning the championship. แปลว่า ยินดีด้วยกับตำแหน่งแชมป์นะ B. Thank you. After all the hard work, it was the best moment of my life. แปลว่า ขอบคุณนะ หลังจากที่พยายามอย่างหนักมาตลอด มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยล่ะ ตัวอย่างที่ 3 ช่วงเวลาที่เปลี่ยนชีวิต If I could relive one day, it would be the day my child was born. It was the best moment of my life. แปลว่า ถ้าฉันย้อนกลับไปสัมผัสวันไหนได้อีกครั้ง ฉันจะเลือกวันที่ลูกเกิด หรือถ้าฉันเลือกย้อนเวลากลับไปได้หนึ่งวัน วันนั้นคงเป็นวันที่ลูกฉันลืมตาดูโลก เพราะมันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันค่ะ Story time เรื่องเล่าสอนภาษา มีเรื่องเล่าของคุณพ่อคนหนึ่งชื่อจอห์น เขาเป็นคนที่ทำงานหนักมากจนแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย วันหนึ่ง ลูกสาวตัวเล็กของเขาป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล จอห์นทิ้งงานทุกอย่างและรีบมาเฝ้าข้างเตียงลูกทั้งคืน พอเช้ามา ลูกสาวค่อยๆ ลืมตาขึ้นมาเห็นพ่อ แล้วยิ้มกว้าง เธอพูดเบาๆว่า "Daddy, you're here." แปลว่า คุณพ่อขา พ่ออยู่นี่แล้ว จอห์นกอดลูกสาวไว้แน่นด้วยความโล่งอก ภรรยาของเขาที่ยืนอยู่ข้างๆ ถามว่า คุณโอเคไหมจอห์น จอห์นหันไปตอบทั้งน้ำตาว่า "I'm great. Seeing her smile again. It was the best moment of my life." แปลว่า ฉันมีความสุขมาก คุณรู้ไหม การที่ได้เห็นลูกยิ้มได้อีกครั้ง มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย เรื่องนี้บอกเราว่า ช่วงเวลาที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เสมอไป แต่มันคือวินาทีที่หัวใจเราตระหนักถึงสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ซึ่งสำหรับจอห์นมันคือการได้อยู่ตรงนั้นเพื่อคนที่เขารักนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ประโยค "It was the best moment of my life" ที่ใช้บรรยายช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ลองนำไปใช้เล่าประสบการณ์ดีๆ ของคุณดูนะคะ จะทำให้การสนทนาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นและจริงใจมากขึ้นค่ะ
Don't forget to follow Practice English Every Day so you don't miss any new episodes. And thank you for listening to the Practice English Everyday podcast, where we help you LearnEnglish through idioms and sentences that you can use in your daily life. See you in the next episode. Goodbye.